สวัสดีจ้าพี่น้องก็มาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวมื้อนี้ตำหมึก ได้หนวดหมึกพี่น้องกรุบๆนี่หนวดน้อยๆกำลังยำกับหอยแครงมื้อนี้บ่ได้คัดหอยแครงพี่น้องก็เลยบ่ตำใส่กันแกะลวกเอามาไว้ข้างๆแก้ม มื้อใดคัดก็จั่งสิตำใส่นะ กินแล้วก็สิไปเฮ็ดงานมื้อนี้ ขึ้นเวรบ่าย บ่ายสาม กรึบๆเป็นจั่งใด แซ่บ พี่น้องผู้ที่เพิ่นอั่นสั่งจองครีมแอ๋วมานะพี่น้อง สั่งจองเขามาได้นะคะ บ่ต้องโอนเงินจนกว่าสินค้าจะพร้อมส่งนะคะ เอ่อครีมแอ๋วเซรั่มแอ๋วจะพร้อมส่งคือไม่เกินวันที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าทางโรงพยาบาลก็แจ้งแอ๋วมาแบบนี้คือกันเพราะแอ๋วจะเป็นคนสั่งโรงพยาบาลให้โรงพยาบาลเขาผลิตก็ทางโรงงานอีกเทื่อนึง เออพอครีมมาทางโรงพยาบาลก็สิแจ้งว่ามื้อนั้นมื้อนี้มื้อนั้นมื้อนี้ครีมจะเข้าจังซี้นะ ของมาช้าสุดคือวันที่หนึ่งนะคะพี่น้อง ไม่ต้องโอนเงิน ทักเขามาแจ้งสั่งจองไว้ได้ ของส่งพร้อมส่งแล้วจังโอนบ่ได้ให้โอนก่อนนะพี่น้อง บางคนก็เร่ง ขอโอนก่อนได้บ่ ย้านมันบ่ทันรอบวันที่หนึ่งซั่น เขาบอกบ่ต้องโอน ของมาแล้วจังโอนซั่นดอก เพิ่นก็ย้านเพิ่นบ่ได้เนาะพี่น้องเพราะว่าคนจองหลายอีหลี เพราะว่าถ้าโอนก่อนปุ๊บเนี่ยมันจะรู้สึกว่า เป็นหยังคือนานได้ของแท้ ครีมคือมาช้าแท้จั่งซี้นะ <laughs> บ่ว่ากันนะพี่น้อง การทำมาหากิน มากรุงเทพทุกมื้อนี้ก็เพื่อหาเงินล่ะพี่น้อง บ่ได้อยู่นำลูกนำเต้านำพ่อนำแม่ก็ญ้อนว่าอย่างเดียวล่ะ <laughs> เผ็ด ตำเองเผ็ดเอง เฮ็ดงานเฮ็ดไปโลดพี่น้อง เฮ็ดแล้วคิดว่ามันบ่เกินกำลังเจ้าของเฮ็ดไปโลดมันบ่เสียบ่หายหยังเดะ เฮ็ดงานได้เงิน คิดว่าเฮ็ดแล้วมันบ่เกินกำลังเจ้าของก็เฮ็ด แต่ว่าถ้าเฮ็ดแล้วมันเดือดร้อนคนอื่นอะ อันนั้นบ่ต้องเฮ็ด แซ่บ บักหุ่งเบิดล่ะ กินได้ตอนบักหุ่ง ใบแก่ มาประดับ แซ่บอะ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด อืมอร่อยพี่น้อง เก็บไว้กินต่อ แซ่บเพื่อเรา อ๋อสำหรับมื้อนี้พี่น้อง เราพาพี่น้องมากินตำทะเลตำหนวดหมึก กับหอยแครงพี่น้องจ๋าพี่น้องท่านใดสนใจสั่งซื้อครีมแอล อันนี้ก็สบู่หน้าขาวนะคะพี่น้อง สบู่ส้มวิซีหน้าขาว สนใจสั่งซื้อทักเข้าไปในข้อความแฟนเพจ Facebook แอลนะจ๊ะแอ๋วชวนกินแซ่บนัวในข้อความของเฟซของเพจนะคะพี่น้องทักเข้าไปได้เลย พร้อมจะส่งพร้อมให้บริการนะคะส่วนเซรั่มจะเข้าวันที่หนึ่งคือวันที่ล่าสุดเออบ่แม่นล่าสุดดิช้าสุดพี่น้องวันที่หนึ่งนี่คือช้าสุดที่จะเข้านะคะอาจจะอาจจะเข้าก่อน วันที่หนึ่งนะคะ เซรั่ม <coughs> ผู้ใดที่สั่งเป็นชุดกระถาก่อนเนาะพี่น้องสั่งจองเขามาได้บ่ต้องโอนเงินก่อนนะคะ บอกว่าจองหนึ่งชุดนะคะ ทางเพจทางแอดมินเขาจะเฮ็ดสัญลักษณ์การสั่งจองไว้นะคะถ้าครีมมาเซรั่มพร้อมส่งจังไดเดี๋ยวเขาจะทักเข้าไปบอกเลยนะคะบ่ต้องย้านบ่ได้ของพี่น้องจ๋าล็อตนี้มาหลายแฮง เพราะว่าแอลสั่งมา เงินกะ หลายบาทอยู่พี่น้องจ๋าล็อตนี้สั่งล็อตใหญ่มาเลยนะคะเพราะว่าสั่งล็อตใดมากก็บ่เคยพอจักเทื่อพี่น้องจ๋าบ่เคยพอคนสั่งนะคะ ครีมก็เบิดคนสั่งก็หลาย เอาสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาพี่และน้องไปแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ